มา let's go ตูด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 ูโอ้โห red light
เวลา
แล้วต้องไป ไหนอ่ะ
green light
ตูเขียวเลยนะคะมงฮาวากจีเลยค่ะ
ไอ้ที่หมายถึง ไอ้ที่หมายถึงอ่ะคือสู้กับหมูแล้วพอ red light ก็คือห้ามขยับเหรอ
อ้าว
เอ้ย
คืออะไรวะ
เออ
อ๋อถ้าขยับ
ห้ามขยับ
อ้าว
ขยับ
ไอ้ ทุกคนขยับแบบว่าเอื้อเอื้อเอื้อ
มึง มึงอย่างที่กูสันนิษฐานในตอนแรกเป๊ะเลย
มงฮาวากจี
มันอยู่ตรงกลางก่อนมีตรงกลางก่อน
ทุกคนมาอยู่ด้วยกัน
ตอนสีเหลืองยังขยับได้อยู่แต่ตอนสีแดงขยับไม่ได้แล้ว
ถ้าตอนสีแดงตีไม่ได้ด้วยคือนะ
เออตอนสีแดงตีไม่ได้อย่าตีนะ
แอบบี้สู้ๆลูก เฮ้ยมาแล้ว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 
เฮ้ย
แอบบี้สู้ๆลูก อาวุธยาไก่แม่งโคตรมีประโยชน์เลยเอาจริง
แล้ว
เรามาจุ่มปุ๊กกันตรงกลางอีกรอบ
อุ้ยเปิดกล่องเปิดกล่อง
ได้ทุกคนได้กล่องแล้ว
ถ้าสรุป red light ตอนมีกล่องก็คืออ้าวเปิดไม่ได้เปิด้ไม่ได้อ้าว
โอ
ก็บอกแล้วว่าตีไม่ได้
เดี๋ยวขอโทษเดี๋ยวลืม
ระหว่างกล่องกับเพื่อนเรื่องอะไรดีเรื่องไม่ถูกเลย
<laughs> เปิดกล่องตอน red light เลย
โอ้มันบอกกับเบนนี่มันดูช่วยกับเบนนี่
เอ้ย เอ้ยเอ้ย red light
กูเพิ่งตื่นแม่
อับบี้ แอบบี้ฉันยังไม่ตุย
และกูเหลือน้อยมากเลย
อย่าให้มันตีฉันฉันขอเปิดแป๊บ โอเคเสื้อเอาเป็น use use now แล้วไปตั้งแต่งตัว
อันนั้น อันนั้น อันนั้นชุดอะไรไม่รู้แต่ก็เอามาก่อนเลย
เอ้ยแอบบี้ตายแล้วแอบบี้ตายแล้ว
พูดเลยนะ เออ เมื่อกี้ แล้วเนี่ย
red light อ้าว
อ่ะ
อ้าวตายเหมือนกันเลย อ้าวตาย
มึง
ไอ้สัสโดนยำตาย
มึง กูให้ความเป็นไปได้ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วกันนะ
ไอ้เอ้ย
หนูเป็นอาร์
หมดอะไรเนี่ย
จี บี หนูอยากลอง อาร์ จี บี อ่ะอยู่ตรงเนี้ย
อ่ะลองลองดู
อาจจะสลับสีอะไรงี้ ก็ไม่
สีปกติ
โน้ไลท์ไม่มีแสงไม่มีแสง
เออหมู มาทำไมมันมืดอย่างเงี้ยมันเป็นผีไม่ใช่เหรอ
คืออะไรวะ
หรือว่าจะให้เรายืนตามแพทต่างๆ
หรออาจจะเป็นไปได้กินไลท์
กินไร
ไม่ใช่
อ้าวตายอ๋อต้องขยับตลอดเวลา
น่าเกลียดน่าเกลียดมากน่าเกลียดกว่าเล่นไลท์กินไลท์อีก
ประเด็นคือแม่งไม่ได้บอกกฎอะไรกูเลยแม่งบอกว่าอ้าวไม่มีสีเหรอตอนแรกแล้วแม่งก็แบบไอ เออตาย
ไม่มีสีเหรออ้าวกินไลท์
เขิน
เครียดเลย
โอเคไปนอนทุกคนตายซะเรียบร้อย
แย่
เอ้ย
เออ
อ้าว blue light
บูไลท์
บูไลท์
วัด blue light ไว้ blue light วัด
บูไลท์คืออะไรอ่ะเราไม่ตีแต่เราเดินหน้าจะ อ๋อ
no light
นอนไลท์
อะไรวะ
บูไลท์ตีได้ตีได้ตีได้
กูต้องระวังตัวตลอดเวลา หมดปกติยังเล่นไม่ผ่านเลย
เออไม่ไม่ต้องสี
red light
เรไลท์คืออะไรอ่ะ
อ่านอนอยู่เฉยๆ
ออ ออเรนได โนไลท์
เออ
เออเดินไลท์เดินไลท์เดินเดินเดินชุบให้ชุบให้ชุบให้
มึงกูไม่อยากกูไม่อยากตื่น
ไม่ ไม่
ไอ้
ตื่น
ไอ้เด้อ กูไม่อยากตื่น แต่
บูไลท์นี่คือยังไงอ่ะ
ไม่รู้ว่าเดินได้ห้ามใช้ skill อ่ะ orange light
ห้าม ห้ามห้ามตีเปล่า
ไม่ทำอะไร
หรือว่าห้ามมีคนใดคนหนึ่งตีเพราะเมื่อกี้เนี่ยอันเนี้ยคือเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะมีคนตีใช่ปะใช่
ไม่
ใช่เราตีเราตีเราตี
ไหมมีใคร
อ้าว
อ๋ออ๋ออ๋อ
กูไม่กล้าทำอะไรตอนนี้
อันนี้มานี่มานี่นี่นี่
orange ห้ามยิง
นี่ เกือบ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 
โอเค
อบิเกล
จริงป่ะ
ไม่ได้นะ
แต่แต่ก่อนหน้านี้แมงมุมเคเคยังตีได้เลย
ว่ะ
เออว่ะ
เลยเราต้องตี
หรือ ว่ะต้องตีหรือเปล่า
ไม่ต้องมา level up ตอนนี้ฉันไม่อยากได้เวลฉันอยากได้คำตอบ
ใช่กูอยากได้คำตอบเหมือนกันเถอะ โอ้ตายง่ายมากเหรอ
อะไร อะไรต่ออะไรต่อ
ต้องเร็วขนาดไหนเนี่ย
ไม่กูว่ากูตายเพราะ light นี่แหละกูไม่ตายเพราะไอ้พวกนี้แหละ
อืมใช่
orange ยังไม่รู้ orange คืออะไร blue light
ออเรนบูบู
เนี่ย
blue fly
ไฟ
อ้าวทำไมตายกันอ่ะ
อ้าวแล้วทำไมตอนไม่ตายอ่ะ
เออนั่นดิทำไมกูไม่ตายอ่ะ
อ๋อต้องตีเรื่อยๆเหรอ orange อ่ะ
นั่นดิน่าจะเป็นงั้น
อ๋อ
ตีได้แล้วถ้าไม่มีศัตรูให้ตีอ่ะก็ตายอยู่ดี
เอ้ย
จริง
คือมึงมึงสุ่มตอน wave clear แล้วอะแบบ
เอ้ยเราเลยเรามา โอ้
orange light orange light orange light orange light
อ๋อแล้วตีตีไม่ตีไม่ทัน ถุยถุยไปถุยไปถุยไป
กูโดนตีเนี่ยกูโดนตีเนี่ย
โหเก็บ
แอบบีสู้ๆลูก
ไฟมี
มันไปเก็บของวิ่งมันไปเก็บของวิ่งข้างล่างมีหมวกวิ่งอยู่มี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 อะ มึง อ่า
บูคืออะไรวะ
โมคือขยับ ได้ แต่เหมือนถ้า
ไม่รู้ ห้ามโดนตีเหรอ
เหมือน อืมถ้า
เราคิดว่าน่าจะขยับได้ห้ามตีแน่เลยเดา
เออขยับได้ห้ามตี
ถุงมือ
เย่ กดแต่งตัวเลยมึงเผื่อเป็นอมตะ
โอ้ my god คือ
เอ้ยกินไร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 
กี่ไลค์กี่ไลค์กี่ไลค์ตัววิ่ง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 
no light โอเค
เออ
ต้องรีบฆ่ามันก่อนเราคิดว่าถ้าตอนที่เราฆ่ามันอะหมดแล้วอะ orange light น่าจะไม่เกิดเพราะฉะนั้นเราต้องรีบฆ่ามัน
ไม่แต่มันเกิดรัวๆเลยนะ
Orange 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 orange
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
orange หาตัวตี
เอาเลยเอาเลย
มันไม่มีอ่ะ
หาตัวตีหาตัวตี no light แล้ววุ้นเส้นไปไปชุบไปชุบเราชุบให้ก็ได้ มา
เอานะเราตีให้เลยอยู่
spacebar ชุบได้นะทุกคนอ่ะไป ไปไม่ทันนะดี
ไอ้บูตีได้บูตีได้
บูตีได้ห้ามโดนตีห้ามโดนตี
แต่ว่า
หรือเปล่าไม่รู้
น่าจะน่าจะห้ามโดนตีเพราะต้องโดนวันฮิตคิวเลยนี่
ใช่
อ๋อ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเราจะชุบอ่ะแต่ว่า
ไม่เป็นไรไปเลยไปเลยมึงไปเลยกูไม่อยากตื่นกูไม่อยากตื่นไม่ไม่เอา
มันอยู่กันเพียบเลย โอ้ยกูจะหลับเลยนะ
no light
เอาเลยนะทำไงอ่ะโอ้นี่นี่ตรงนี้
กู กูขโมยทุกอย่าง
<laughs> มันเหยียบศพกู
กูขโมยทุกอย่างไปจากวุ้นเส้น
เว้ย มันตีเบนนี่ มันตีเบนนี่มันตี
เฮ้ยเล่นไรอยู่เฉยๆอยู่เฉย
มันตีเบนนี่
เอ้ยชุบได้ชุบได้ชุบได้
ๆชุบได้
โอ้
ความรู้ใหม่
ย
no light แล้วในที่สุดเอ้ยคาถาฮิว ขอด่วน
แต่ไม่ตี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 
อย่าตีโอ
ตี
บูบูบูหนีหนี โอ้โห มาเหมือนเกลียดกันโอ้ย เราเล่นมาเราเล่นตัวที่อ้าว orange orange ตี orange ตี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 
ตีตีตี ยิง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 
โอเคโอเคได้ได้ได้เปอร์เซ็นต์
เฮ้ยมันตีเราเบาจังเลยวะ
ตื่นมาก่อน
มันตีเบาดิแล้วขนาดนี้แต่เราตาก็แสงอ่ะ
โอเค
คาถาคาถาวุ้นเส้นเป็นคนเดียวที่ถือคาถาได้วุ้นเส้นเป็นคนเดียวที่ถือคาถาได้เล่นไร
เออเออใช่เอ้ย
วัดความน่าเกลียดเล่นไรแป๊บเดียวกูอยู่คนเดียวและฝั่งนู้นและเต็มไปหมด
จระเข้มากบอกตรง
ฉันทำอะไรไม่ได้
ไม้ตีต้นไม้ตีต้นไม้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 
โอ้ยโอ้ย
ตายเถอะเลย
เป็นเกมที่นอกจากต้องใช้สติในการตีแล้วต้องใช้สติในการตีต้องการดูสีด้วยเลย
ไอ้ ตีแข็งมากอ่ะ ว่า
ตัวซ้ำสามตัวเล่นตัวไหนดี
มันดีนั่นตัวอะไรดิ
วันดี้ไหมไอวินโลไหม
จะดีจ้ะโอ้ my god ทำไมแต่ละคนนั้น
เฟียสกีมากค่ะ
แต่ละคนแปลก
พระเจ้าชู
หนูมาแบบเฟียสกี
ไปเลยไปนี่ฉันเลือกเธอ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกล่าวว่าจะแบบเป็นนี่โดนลุมยำคนเดียว
no light ช่างหัวไม่อ่ะกินไลท์
ขยับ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 
อ๋อยืนตีนิ่งๆไม่ได้ด้วย
ใช่ ใช่ หมดยังหมดแล้วปะ
ยังสี่ตัว
ไม่อ้า เราทำไงดีอ่ะเราไม่สามารถไปชุบตัวเองได้เอ้ย
ไอตีตีตี ตีเบอร์นี่แล้ว
เบนเบนนี่กู อ้าวบูไลท์ห้ามโดนตีห้ามโดนตี
บูไลบูไลโอ้ โอ้ได้อยู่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 
มูไลท์นะ
ทำไม กูเหรอ
มูไลท์น่ากลัวมากเลย
อย่าทำร้ายหมีอย่าฆ่าหมีอย่าตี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 
เป็นนี่กูคนเดียวด้วยฮิว
ตีหมี
เก็บแม่ง
เฮ้ยฮิวเป็น ฮิวเป็นนี่อะไรอะไร
เลด อาเลด กลับมาวงจรเดิม
เลย เลย
นี่เอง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 รอดหา
เบนนี่
บรนี่
เบนนี่เองรอดหาเบนนี่
ต้องรอให้ตี
บรนี่
ชื่อเบอร์นี่อ่ะ
บรนี่บรนี่
เบนนี่ตั้งเบนนี่ตั้งเบนนี่เต้นลูก
เออว่ะชื่อเบอร์นี่นี่ว่ะ
เต้นเต้นเบนนี่
บร
ออเรนออ
เบนนี่
เอาเลย
เรนออเรนตีออเรนตียับยับเอือ
เอาเลย เอา ตีไม่ได้
เล่นอะไรกินอะไรธรรมดาเถอะ อย่าเล่นเลยอี
ใช่เห็นด้วย
ซี สี่
ทำไมต้องทำอะไรแบบนี้ด้วย
for content
เอาโหมดปกติด่านปกติให้ผ่านก่อนไหม
วันเล่นสามคนยากมากแต่มีคนเล่นโซโล่ได้นะกูก็งงจิตเลยกัน
โคตรโหด
เขาเป็นคนที่เก่งมากเก่งเกินไปรับไม่ได้
อันนี้โหมดอะไรถามกัน
หมดปกติ
โอเคถ้างั้นต้อง
แค่ nerf แค่ nerf มอน nerf ทุกอย่าง
แพ้ก็คิดแล้วอะตอนนั้น
สวัสดีค่ะอาตายแล้วเหรอคะ
โอ้ตายเลย
โอเคค่ะไปที่อื่นก็ได้ค่ะ อาตายแล้วเหรอคะโอเคค่ะไปที่อื่นก็ได้ค่ะเอาตายแล้วเหรอคะเออกูไปที่ไหนได้บ้างเนี่ย เอ เอฟ เค ดีไหมนะ สวัสดีพวกเธอ อ๋อห่อกันเป็นหินได้มึงกูทำห่อหมกได้ตอนนี้กูเป็นจงหลีกูเป็นจงหลี
น้อง
ฟาดแม่งฟาดแม่ง
นี่ไงมากันอ่ะเออได้แหละ
นี่ฉันหยิบได้อย่า ในที่สุด ฉันเล่นฮิวได้แล้ว
ดีจัง
เอาหนึ่งเดี๋ยวตีสองให้เอ้ยเอ้ยมันแหม
โอ้ยกูหลับผิดที่โอ้ยหลับโดนหลับโดนจระเข้
เย็ดแม่ตีเร็วเกิน
เป็นนี้กับความพยายามของเขา
เพื่อเป็นนี่อ่า
กูทำอะไรได้บ้างกูโดนยำ
โดนยำอยู่เหมือนกัน เป็นนี่ที่น่ารักมากเลยนะหิวด้วย ตรงไหนดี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 
กูแค่จะฮิวคนกูแค่อยากฮิวคน
เอ้ยไม่โดนเลย
มันปั่นกันสามตัว
กูเนี่ยโดน double อยู่เนี่ย
นี่เต้นแบบนี่เต้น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 
โอ้ my god
ลองกรีดแล้วไงกูไม่ปานีมึงหรอก
เออ
For the fucking smooth เบนนี่ติดพิษเบนนี่ตัวเขียวเชียเบนนี่เหมือน gummy bear เลย I like the gummy bear
เอ้ยมี
อันนั้นจะ
The
หนังสือ
แก้ ไม่แก้
gummy bear The
หนังสือ
the gummy bear หนังสือทำอะไรได้นะลองดี
โอ้โอ้ตาหาเลย
summon มาเลยลูกหุ่นของฉันลูกชิ้น
ลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นกุ้งตียับเลยโอ้ยไปไวยังเลยมาไวไปเลย
ไปเลยลูกชิ้นกู เออกูกูโอ้โอ้หัวใจกูฟีบกูเป็นโรคหัวใจอ๋อโรคหัวใจโรคหัวใจ
โอ้โอ้โอ้ลิง
โอ้ หลับ <laughs> เออหลับไอ้ อ้าว
โอยาซึมินาไซ
โอ้ยเจ็บ อย่าตีป้าป้าเจ็บโอ้ยอย่าตีป้าไอ้
โอยาซึมินะ ไม่นี่ไม่นี่ตื่นมาลูกไม่นี่
หลับไม่ให้หมด
โอ้ยเจอจระเข้
เออแล้วโดน
จระเข้มึงมาคุยกับกูหนึ่งหนึ่งไหม
เอ้ยโดนเออสวย double
คิดว่าอ่ะ
เอ้ยมันมาเพิ่ม
กูบอกหนึ่งหนึ่งไม่ใช่สามหนึ่ง
มัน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 
โอ้ มึงมึงกูโดนถุยยับเลยกูโดนถุยยับเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงนี่นี่สิ่งนี้จะช่วยท่านได้อ้า
ขอไปตั้งสติตั้งหลักตั้งตั้งตั้งสมาธิประลองปัญญา
เออ my god ตั้งอะไร
เอ่อตั้งไหน
ตั้งอยู่บ้านอยู่เรียนมาเป็นนา
โอ้ยไม่มีพอดี
อุปริไตนั่นได้หนึ่งไตรมาสอ้า
ไม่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 เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ โอ้ย
เอ
โอ้ยตายตัวนึงตายตัวนึง
อป้าเจ็บอ้อป้าเจ็บเหลือเกิน
อย่าทำเป็นนี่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 
โอ้ ยป้าโดนยำ
อย่าทำเป็นนี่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 
ป้าโดนยำอี
เป็นนี่
กูเห็นผ้าโดนยำ
เอ้ยเอ้ย
ไปดูใน footage นะไอ้พวกหลานหาย
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ป้าโดนยำไอ้สลัดผัก
เอ้ย เอ้ย ถามว่าแล้วเหมือนกัน
ตายห่ามาแล้ว
โอ้โอ้ my god โอ้ my god
ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้น
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยโอ้ยกูโดนกิ้งเราโดนทุบเนี่ยคอมโบน่าเกลียด
เขาตอนนี้อยากกิจการ
เออจริง
ขำแห้งหนึ่งแมตช์
ร้องไห้แล้ว
รีบไล่เล่นไรกินไรอย่าหวัง
แพ้ก็คิดแล้วอ่ะตอนนั้นแต่ damage มึงดีมากเลย
ไปเล่นวาโลกัน
โอ้ เออ damage มึงตั้งสองหมื่นดาบฟ้า spell cast สี่สิบห้าแล้วหน้าหน้าป้าแกดูมีความสุข